จริงๆแล้วไม่ต้องเตรียมเลยนะคะ เพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ในตัวหมดแล้ว ด้วยประสบการณ์ 20 กว่าปีในการร้องเพลง ถ้าจะให้ฝึก ลูกทีมขึ้นมา เราคงใส่ทุกอย่างใน 20 กว่าปีที่เรามีใส่หมดเลย ไม่อยาก
อย่างที่เห็นบนเวทีเมื่อกี้ขนาดโค้ชกันเองยังมีแบบว่า
รับกัน
บัฟกันเองเลย
โค้ชทำไมถึงรับกันคะ โจอี้บอยคะทำไมโค้ชถึงรับกันคะ
แย่งเด็กนะฮะแย่งเด็ก
แย่งเด็ก
ครับแย่งเด็กครับ คงแบบมันแย่งเด็ก ก็ถ้าสำหรับผมก็คงจะ ถ้าอยากได้ส่วนตัวก็คงอยากจะเป็นแนวที่มันใกล้ๆผมหน่อยหมายถึงว่าก็คงจะเป็นป๊อปร็อกซึ่งเราคงจะ train เขาง่ายขึ้นเพราะว่าเราก็มีประสบการณ์ทางด้านนี้ ถ้าได้แรปเปอร์ไปคงจะหนักใจเพราะเราไม่ถนัดทางนี้ก็ต้องอาจต้องส่งให้โจอี้เขาดูแลไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะ
จริงๆจริงๆที่บลัฟกันเยอะๆเมื่อกี้ก็คงเป็นเหมือน choice อะให้น้องๆแบบว่าทำการบ้านบ้างใช่ไหม คือเขาก็มีสิทธิ์มีโอกาสที่จะเลือก ความเหมาะสม หรือว่าความชอบหรือจะเลือกอะไรก็แล้ว แต่นี่ก็เป็น choice ทางหนึ่งที่เขาจะต้องเลือกใน4โค้ช4คนที่คือเป็นโจทย์แรกที่ว่าคุณจะเลือกทางเดินชีวิตต่อไปยังไง ครับมาทางผมอาจจะเหนื่อยหน่อย
กดดันไหมคะเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่แค่เราเลือกลูกทีมแต่ลูกทีมก็เลือกเราด้วยเหมือนกัน
ผมกดดันแน่นอนฮะ ก็ทุกคนดูเป็นซูเปอร์สตาร์เลยนะครับ แล้วก็ผมก็ กลัวเหมือนกันว่า จะ หลายๆคนอาจจะยังไม่เชื่อมั่นในตัวผมนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าทำเต็มที่แล้วก็ ผมเชื่อว่าประสบการณ์แต่งเพลงไม่มากอาจจะไม่มากนะ แต่ว่า ผมว่าผมต่อติดกับคนยุคนี้ได้ดีอ่ะน่าจะเป็นข้อดี
โอ้ยเดี๋ยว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 
ตัวเอ๊ะหมายความว่าอะไรอ่ะ
หมายความว่าไง หมายความว่าไงอ่ะ
ในฐานะหญิงสาวคนเดียวแล้วหนุ่มๆขนาดสามคนนี้กลัวไหมคะพี่เอ
กลัวไหมเหรอคะจริง ๆ แล้วโค้ชของเราน่ากลัวหมดอะค่ะทั้งสามทั้งผู้ชายทั้งสามคนนี้น่ากลัว
พี่ด้วยแหละ
ถามว่า เพราะว่าจริง ๆ แล้วเวลาที่เรา หาตัวที่ลูกทีมที่จะเข้าทีมเราเนี่ย เราไม่ใช่แค่แบบ แค่ฟังเสียงคือถ้าเสียงเพราะแล้วทุกคนเลือกรวมกันหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้ว คือความยากกว่านั้นคือมันเหมือนคนหาคู่เหมือนกันนะคะเคมีในสมองของเรา ที่เราคิดกับเสียงของคนนั้น มันจะต้องเข้ากันโดยที่เราแบบแทบจะไม่รู้ตัวเลยว่า เราจะทำอะไรกับคนนี้ได้บ้างมากมายสักแค่ไหน แต่ว่าเรารู้ทันทีว่าเราต้องเอาคนนี้เข้ามาอยู่ในทีมเราได้ให้ได้ แล้วแต่ละคนเขา อย่างสแตมก็มีลูกแบบลูกจริงใจมากอ่ะลูกแบบจริงใจอ่ะให้หมดเลย แล้วก็นี่เขาก็ออกแนวป่านิดๆอ่ะที่เขาก็จะทุ่มเทเขามีความพลิกแพลงโจอี้บอยจะเป็นคนที่แบบสามารถพลิกแพลงอะไรสิ่งต่างๆ ในขณะที่ซีเรียสเขาก็ซีเรียสได้เขาจะใกล้เคียงซีโลในThe Voice อเมริกามาก แล้วก็ส่วนคนนี้ก็ สาวๆน่าจะหรือผู้ชายหลายๆคนน่าจะอยากจะไปอยู่ทีมเขาเพราะว่า เขาจะเหมือนเบลคเชลตันใน ของซีซั่นของในอเมริกานะคะ The Voice อเมริกาตรงที่ว่ามีความอบอุ่นทุกๆคนมีลักษณะเฉพาะตัวดังนั้นถามว่าน่ากลัวไหมมันคงน่ากลัวกันเองอะนะคะว่าจะออกมาเป็นยังไง
ฟังแต่เสียงไม่ฟังกรรมการจะไม่เห็นหน้า
ใช่ครับใช่ครับ ก็ผมรู้สึกว่ามันก็ได้เฟ้นหาตัวจริงดีนะครับคือไม่ได้เอาเรื่องของรูปร่างหน้าตาเข้ามาเกี่ยวคือเราจะไม่ได้ให้คะแนนจากตรงนั้นเลยเพราะเราจะไม่มีโอกาสได้เห็นเขาเราใช้หูฟังอย่างเดียวเพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาตรงนี้ก็คงต้องเป็นนักร้องที่ร้องเพลงเพราะๆแบบเพียวๆเลยครับ
คือคนเก่งๆของประเทศเราชอบอยู่บ้าน ก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นอีกต่อไปนะออกมากันเถอะเพราะว่ารายการนี้ คุณไม่ต้องกลัวอะไรว่าใครจะเอาอะไรอย่างอื่นตัดสินเพราะว่าอยู่ที่ว่าคุณเก่งไม่เก่งอย่างเดียวเลย
ครับผมก็จะเป็นโอกาสอันดีงามที่ คุณที่มีเสียงเขาเรียกว่าเสียงถ้าเป็นเปรียบเปรยสมัยก่อนคือเสียงดังนกการะเวกนะครับ เสียงขยี้ฟองเบียร์ คุณจะมีโอกาสได้ออกมา เปิดเผยเสียงอันแท้จริงของคุณ โดยไม่ต้องเคอะเขินอะไรต่อไปแล้วเพราะว่างานนี้วัดกันตรงนี้เท่านั้นเอง
เชิญมาเลยครับก็สำหรับผู้ที่คิดว่าตัวเองร้องเพลงเพราะรูปร่างหน้าตารูปลักษณ์เป็นไงไม่ต้องสนใจรายการเราไม่สนใจเรื่องนั้นเราสนใจเรื่องเสียงอย่างเดียวถ้าคิดว่าเสียงเพราะเชิญมาเลยเป็นโอกาสของคุณแล้วครับ
ก็อย่ากลัวนะคะว่าในเมื่ออายุ 16 ถึง 60 ซึ่งคำว่าแก่ไม่เป็นอุปสรรคแล้วนะคะและเราไม่ได้ดูที่หน้าเลยตอนที่เราคัดเสียงเราใช้หูฟังหูเป็นอะไรที่ เรียกว่ามันเป็น โสตสัมผัสโสตประสาทที่สัมผัสอะไรเพียวๆมากๆมันจะไม่มีอคติอยู่ในรูหูเลยเพราะว่าถ้าเพราะในมาตรฐานคนทั่วไปแปลว่าเพราะเราไม่ได้เอาสิ่งอื่นตัดสินเลยว่าไอ้อะไรเป็นอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เราตั้งใจจะให้มันเป็นใน The Voice ก็คือเราต้องการให้ความยุติธรรมต่อคนที่มีเสียงและมีความสามารถอย่างแท้จริงดังนั้นเนี่ย เมื่ออายุหน้าตาหรืออะไรไม่เป็นอุปสรรคต่อไปแล้ว รอแค่คุณกล้าที่จะมาอย่างเดียว